พูดถึงเรื่องหนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาในชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะแก้ไข อยากจะหลุดพ้นออกจากปัญหาตรงนั้นให้เร็วที่สุดนะคะ ทีนี้เวลาที่เราเกิดปัญหาในชีวิตนะ ไม่ว่าด้านอะไรก็แล้วแต่รวมถึงการเป็นหนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราอยากจะออกจากปัญหาเหล่านั้นให้เร็วที่สุดนะคะครูจะบอกว่าเราไม่สามารถออกจากปัญหาต่างๆในชีวิตได้จากมุมมองเดิมๆ หรือว่าการคิดแบบเดิมๆ หรือคลื่นพลังงาน การสั่นสะเทือนที่ส่งไปยังโลกใบนี้แบบเดิมๆ คือเอาอดีตมาสร้างชีวิต คุณใช้ความรู้สึกเดิม ความคิดแบบเดิมนะคะ คลื่นพลังงานในสมองแบบเดิมในการสร้างชีวิตในอนาคตนะคะ คลื่นพลังงานหมายความว่า vibration หรือแรงสั่นสะเทือนนะคะ นั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึก ถ้าวันนี้คุณยังมีอารมณ์ความรู้สึกแบบเดิมๆ คุณจะยังคงแก้ปัญหาเดิมไม่ได้ หรือถ้าคุณออกจากปัญหาเดิมแล้ว แต่คุณยังคงมีความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกแบบเดิมๆอยู่นะคะ อารมณ์เศร้าใจ อารมณ์เป็นทุกข์ อารมณ์ติดกับดัก อารมณ์หงุดหงิดนะ อารมณ์ขาดแคลน อารมณ์วิตกกังวล อารมณ์อะไรก็ได้เหล่านี้นะคะ ถ้าคุณยังมีอารมณ์เหล่านี้แบบเดิมๆนะคะ คุณก็ยังคงสร้างชีวิตในแบบเดิมๆ ปัญหาเหล่านั้นก็ยังคงวนลูปเข้ามาหาคุณ นี่ครูจะให้กฎกฎหนึ่งนะคะ ชื่อว่ากฎแห่งการโฟกัสนะคะ กฎของการโฟกัสมีอยู่ว่าอะไรก็ตามที่คุณโฟกัสหรือให้ความสนใจ สิ่งนั้นก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นหนี้นะคะ ถ้าคุณไม่รู้จะออกจากปัญหานี้ยังไงนะคะ นั่นแปลว่าคุณยังโฟกัสสิ่งนั้นอยู่นะคะ เวลาที่คุณโฟกัสแต่เรื่องหนี้นะคะหนี้ก็จะยังอยู่ในชีวิตคุณ แล้วมันก็จะไม่ไปไหนสักทีในทางกลับกัน ถ้าคุณอยากจะออกจากปัญหานี้ได้นะคะ ให้คุณเปลี่ยนโฟกัสนะคะ ไปโฟกัสในสิ่งที่คุณมีนะคะ ในสิ่งที่คุณมีในสิ่งดีๆ ที่คุณมีในชีวิตในตอนนี้คุณมีเรื่องอะไรบ้างนะที่เป็นเรื่องดีในชีวิตในตอนนี้นะคะ ก็ไปให้ความสนใจกับมันเยอะๆ แล้ววิธีการที่เราจะให้ความสนใจกับมันเยอะๆได้ ก็ต้องฝึกทำซ้ำๆนะคะ เวลาเราสร้างชีวิตแล้วเรามีหนี้ขึ้นมา เรามีความทุกข์ใจอะไรบางอย่างขึ้นมานะเราใช้ระยะเวลาสะสมความรู้สึกหรือการกระทำแบบเดิมๆของเราตั้งนานนะคะ หลายปีมากๆกว่าจะสะสมเพิ่มพูนพอกพูนขึ้นมา จนเป็นหนี้หรือจนทำให้เกิดความทุกข์ได้ขนาดนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากมีความสุขเนาะถ้าเราอยากออกจากปัญหาเดิมๆนะคะ เราก็ต้องทำซ้ำๆเหมือนกัน มันเป็นเวิร์กช็อปนะคะ ให้สมองเนี่ยเคยชินกับความมั่งมีความมั่งคั่งนะคะ อย่างเช่น การมีที่อยู่อาศัยดีๆ การมีอากาศดีๆ หายใจ การมีไฟฟ้าใช้ การได้ทานอาหารอุดมสมบูรณ์ การมีงานทำ การมีเงินเข้า ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณเงินที่ให้ความสะดวกสบายในทุกด้านของชีวิตฉัน ขอบคุณธรรมชาติที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย เห็นไหมคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นความมั่งคั่งในชีวิตที่ทุกคนมีแต่เราบางทีไม่เคยได้โฟกัสเลย ไม่เคยได้โฟกัสสิ่งดีๆที่เรามีรอบตัว เราโฟกัสแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆหรือเรื่องปัญหาที่เราเครียด นอกจากเรื่องของการโฟกัสแล้วนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือได้มาจากหนังสือ The Secret of the Millionaire Mind เหมือนเดิมนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมาก ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ไปหาอ่านนะคะ แล้วก็ ข้อแนะนำข้อหนึ่งนะคะ ที่คุณ T. Harv Eker เขาบอกไว้นะคะ ก็คือเวลาที่คุณเป็นหนี้เนี่ย อย่าโฟกัสแต่เรื่องของการใช้หนี้ เวลาคุณได้รับเท่าไหร่ คุณอยากจะใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้ให้หมดเลย มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะขาดแคลนมากๆนะคะ ไม่ได้ให้รางวัลไว้ให้กับตัวเองเลย ดังนั้นเนี่ยวิธีการนะคะ เวลาคุณได้รับเงินมาก้อนหนึ่งหรือได้รับเงินกี่ครั้งก็ตามนะ คุณเนี่ยจะต้อง ตัดให้ตัวเองก่อนนะคะ ตัดให้ตัวเองด้วยอย่างน้อย 10% นะคะ สมมุติว่าคุณได้มา 20,000 นะคะ คุณเก็บให้ตัวเองก่อน 2,000 อย่าดูถูกว่าเงินจำนวนนั้นมันเป็นเงินจำนวนเยอะหรือน้อย หรือแม้กระทั่งว่าคุณได้มาหลักพันนะ คุณก็สมมุติได้ 1,000 คุณก็ตัดเก็บให้ตัวเอง 100 บาทแบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณต้องตัดเก็บให้ตัวเองทุกๆ 10% เสมออย่างน้อยนะคะ 10% เสมอเป็นอย่างน้อย จะหยอดกระปุกไว้ จะใส่บัญชีธนาคารไว้นะคะ หรือจะฝากเป็นเงินฝากประจำทุก 2 ปี ทุก 1 ปีอะไรก็ได้ที่มันถอนไม่ได้อะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณได้มีเงินจำนวนนี้อยู่เสมอทุกๆ ครั้ง ครั้งละ 10% 10% ทุกจำนวนที่คุณได้รับนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าอย่างน้อย ฉันก็มีเงินก้อนนี้อยู่ ฉันก็มีเงินตรงนี้อยู่ แล้วก็ที่เหลือคุณก็เอาไปจัดการหนี้สินของคุณซะนะคะ ทีนี้เวลาที่เรามี 10% เนี้ย เราก็ไม่เอาไปใช้อะไรเลยนะ เขามีหน้าที่เติมความมั่งคั่งให้ชีวิต ให้จิตใจ ให้หัวใจดวงนี้ของเรานะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นใครจะตาย ไม่ว่าอะไรก็จะเกิดขึ้นในชีวิตก็แล้วแต่เงินจำนวนนี้จะยังเอาไปใช้ไม่ได้ มีหน้าที่เดียวคือเติมความมั่งคั่งในหัวใจของเราเท่านั้นนะคะ ดังนั้น 10% นี้นะคะ จงเก็บไว้ในทุกๆรายรับของคุณ และในทุกๆวันนะคะ ให้คุณขอบคุณเงินเก็บตรงนี้ที่คุณตัดเก็บไว้ให้ตัวเอง 10% นะคะ คุณจะรู้สึกมั่งคั่งมากขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีและคุณไม่ได้ขาดแคลน เมื่อความขาดแคลนหายไปจากหัวใจค่ะ มันจะทำให้คุณสมองโล่งขึ้น มันจะทำให้หัวใจคุณเบิกบานขึ้น มันจะทำให้คุณคิดออกว่าคุณจะใช้หนี้ยังไงนะคะ เวลาใช้หนี้เนี่ยครูไม่รู้นะว่าคนที่ถามคุณเป็นหนี้อะไร แต่ว่าอย่างน้อยนะคะ ถ้าคุณมีความมั่งคั่งในใจนะคะ การใช้หนี้ของคุณจะง่ายขึ้นแน่นอน คุณลองทำแบบที่ครูเกรซบอกดู